ต่อไปนะคะจะเป็นการเสนอความต้องการนอกคลัง ให้พี่ๆคลิกที่คำว่าเสนอความต้องการนอกคลังค่ะ
เขียนข้อมูลตัวขอเบิกเข้ามาตะกี้เขาอนุมัติหมดแล้ว
โอเค ค่ะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับของในคลังเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เราก็เลือกเหมือนกันตรงอ่ะเมนูนี้ใช้อะไรนะคะเมนูนี้จะใช้กรณีที่เราจะคีย์ขอเบิกวัสดุครุภัณฑ์นะคะ แต่ตอนนี้เราจะสอนวัสดุก่อนนะคะอ่ะให้พี่เลือกกลุ่มพัสดุเป็นวัสดุนะคะ เลือกหมวดพัสดุเป็นวัสดุการแพทย์ทั่วไปค่ะ ประเภทพัสดุก็ไม่ต้องเลือกนะคะมันล็อกให้งบประมาณอย่างที่บอกก็เป็นงบเดียวกันวัสดุการแพทย์ทั่วไป คลิกค้นหาเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะแล้วคลิกค้นหาแล้วมันจะขึ้นอยู่สามรายการใช่ไหมคะของพี่ๆในระบบของหน้าจอของพี่ๆเนี่ยจะไม่ติดลบ แต่ของหนูติดลบเพราะอะไร เพราะว่ามันมีการคีย์ขอเบิกเกินแผนไปเมื่อวานเราทำระบบร่วมกันนะคะมันก็เลยจะหายไปนิดนึงนะคะก็คือกรณีที่มันติดลบแบบนี้มันจะไม่สามารถขอเบิกได้แต่ของพี่ๆจะกดได้นะคะให้กดสีส้มเลือกไปทางขวาเลยค่ะทุกรายการ อันนี้ของหนูมันกดไม่ได้นะคะหนูจะเปลี่ยนหมวดก่อน ฮะ ของนอกคลัง เขาก็เบิกรายการอื่นกัน รายการรายการทำไมเยอะ อืมอ๋อ โอ้ยเป็นสีพอใช่ไหม พัน บันทึกเลย ค่ะไม่ต้องดูจอใหญ่นะคะ <laughs> จอใหญ่กำลังซิกแซกอยู่ <laughs> ค่ะเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะถ้ามันหาแล้วรู้สึกว่ามันจะได้สักสิบเจ็ดนะคะถ้าหนูจำไม่ผิดนะ ให้พี่ๆใส่สิบนะคะทุกรายการเลยแล้วก็กดบันทึกนะคะ จอใหญ่จอกำลังซิกแซกค่ะ <laughs> ค่ะรอได้รอได้ค่ะ อ่า ทุกรายการเลยนะคะมันจะล็อก แต่อันเนี้ยอย่างนี้ใช่ไหม สมมติว่ากล่องนึงเขาให้เบิกครั้งละร้อยแต่ระบบมันล็อกให้สิบเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะเราจำเป็นต้องนับร้อยเราก็โทรไปบอกแผนว่า รายการนี้ขอปลดล็อกให้หน่อยเพราะว่าเขาจ่ายเป็นกล่องกล่องละหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยค่ะเนาะ จะมาทำตรงเนี้ย อ่ะอันนี้จอใหญ่เป็นอะไรนะคะอันนี้ก็คือเมื่อวานหนูสาธิตไปแล้วว่าหนูคีย์เบิกไปแล้วตอนนี้หนูได้ของแล้ว แล้วมันก็จะบอกเลยว่าหนูอะใช้ของไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดจ่ายเงี้ยค่ะระบบมันจะเด้งให้ทันทีถ้ากรณีที่เราได้รับของแล้วแล้วเราไม่มีการตัดของออกจากสต็อก เป็นวัสดุการแพทย์ทั่วไปค่ะ ถึงไหนแล้ว <laughs> ต่อเลยนะคะ สมมติว่าตอนนี้พี่ๆเลือกแล้วใช่ไหมคะบันทึกหรือยัง สำหรับคนที่ที่มันมีรายการเนาะคือเมื่อกี้ที่เจอก็คือว่า ทำไมถึงไม่ขึ้นรายการนะคะมีอยู่สองกรณีที่ไม่ขึ้นรายการนะคะคือกรณีที่หนึ่งเราอาจจะได้รับอนุมัติผิดงบแล้วเลือกงบไม่ถูกมันก็จะไม่ขึ้นรายการนะคะอันที่สองนะคะเราไม่ได้คีย์ขอไว้ อย่างที่หนูบอกก็คือเมนูของในคลังมันก็จะใช้ขอเบิกวัสดุในคลังถ้าเป็นของนอกคลังมันก็จะใช้คำว่าเสนอความต้องการนอกคลัง ถ้าเราเอาเสนอความต้องการนอกคลังแล้วไปหาของในคลังคือในในแผนของเรามีแต่ของในคลังไม่มีของนอกคลังเนี่ยแล้วเราไปเบิกจากเสนอความต้องการนอกคลังมันก็จะไม่เจอรายการนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องทราบก่อนว่ารายการวัสดุรายการที่เราต้องการเบิกมันเป็นของนอกคลังหรือในคลังนะคะ ค่ะอันนี้จอใหญ่นะคะของพี่ๆอาจจะได้แค่สิบเจ็ดนะคะถ้าหนูจะไม่ผิดแต่จอใหญ่อ่ะอันเนี้ยหนูโทรไปบอกงานแผนละว่าพี่คะหนูต้องเบิกหนึ่งร้อยเพราะว่าพัสดุเขาจ่ายเป็นกล่องเงี้ยหนูก็ปลดล็อกให้หนูหน่อยนะคะพอเขาปลดล็อกให้เราแล้วแล้วก็มาคีย์มันก็จะได้หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กรณีจำเป็นเท่านั้นนะคะ จากจากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะพี่พี่อาจจะเห็นนะคะคำว่าแพทย์ผู้ผ่าตัดแพทย์ผู้ผ่าตัดคืออะไร กรณีที่เป็นของในคลังเอ้ยไม่ใช่สิ กรณีที่เป็นวัสดุที่เป็นของ โอ อาร์ Cath Lab อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเนาะว่าใช้กับคนไข้ใช่ไหมคะเราก็ต้องระบุด้วยว่าทำโดยแพทย์คนไหนระบุ เอช เอ็น คนไข้ไปด้วยนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะลิงก์ไปนะคะ นะคะ ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นพวก back office สายสนับสนุนเราไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะระบบไม่ได้ล็อกไม่ได้บังคับนะคะ อ่าหลังจากนั้นเรากดบันทึกนะคะ กดบันทึกเลยนะคะ ใช่ค่ะ อ่ามันก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะแล้วก็คลิกพิมพ์ใบเสนอความต้องการตัวเนี้ย อ่าเราก็เอาใบเสนอความต้องการตัวนี้ไปส่งพัสดุพร้อมสเปคและใบเสนอราคาเพื่อให้พัสดุดำเนินการจัดซื้อให้เรานะคะ ก็ต้องได้รับการอนุมัติจากหัวหน้านะคะ เพราะว่ามันจะมีให้เนาะว่า หัวหน้าต้องเซ็นก่อนนะคะถึงจะไปส่งพัสดุได้ถ้าหัวหน้าไม่เซ็นพัสดุอาจจะไม่รับก็ได้นะคะ อ่าอันนี้เป็นในส่วนของการเบิกของในนอกคลังนะคะ ในส่วนของการเบิกของสงสัยไหมคะ ถ้าจะเปลี่ยนหมวดเราก็คลิกเหมือนกันนะคะเสนอความต้องการได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนหมวดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ